ช่วยส่องนิดนึงฮะแตกลายงาโอ้โหนี่แตกสวยด้วยนะครับอันนี้แตกแบบหินอ่อนเลย สวัสดีครับผมหนุ่มนะฮะช่องหมาหอนวัดระฆังนะครับตอนนี้นะฮะหนุ่มมาถึง ลูกค้าท่านที่2แล้วนะครับ ที่หนุ่มบอกไว้ว่าหนุ่มจะเดินทางมาแจกพระนะครับภาคตะวันออกนะครับตอนนี้หนุ่มอยู่ที่ ภูตาหลวงนะครับผม อยู่ใกล้กับโรงพยาบาล สิริกิติ์นะครับผมพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับผม เดี๋ยวเราไปหาพี่เขาเลยแต่หนุ่มอะนัดกับพี่ไว้เขาไว้นะครับหนุ่มก็ยังไม่ทราบชื่อเหมือนกันแล้วเดี๋ยวเราไปถามชื่อพี่เขาพร้อมกันนะครับผม ตามมาเลยครับ สวัสดีครับพี่ โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ ขอบคุณมากเลยโอ้โหมีน้ำใจมากเลยเกรงใจเลยฮะ ก็ ผมเองก็ยังไม่รู้จักชื่อพี่เขาเหมือนกันเนาะแล้วเดี๋ยวเพื่อน FC ก็ถามชื่อพี่เขาพร้อมกันเลยไปทราบพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอยครับชื่อเล่นชื่อบอยครับชื่อจริงชื่อสิริพร
อ๋อพี่บอย อ๋อ โอเคครับพี่บอยงั้นขออนุญาตวางไมค์ไว้ตรงนี้นะครับผม
ครับครับ
นะครับ ก็ ผมก็ตั้งใจมาแจกพระนะครับผม ทุกปีอยู่แล้วสิ้นปีปีที่แล้วเนี่ยผมก็เดินทางไปถ้าเพื่อนเพื่อน FC ติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าผมเนี่ยไปแจกพระที่ภาคเหนือตอนใต้นะครับผม ตอนล่างไม่ใช่ตอนใต้ภาคเหนือตอนล่างนะครับแล้วปีนี้หนุ่มก็ตั้งใจมาภาคตะวันออกเพราะก็ ปีหน้าหนุ่มก็จะอาจจะไปอีสานหรือภาคใต้จริงไปทุกปีนะครับผมเพื่อจะมอบพระสมเด็จเนี่ยจากวัดระฆังเนี่ยนะครับที่ผมไปเช่ามาเนี่ยให้กับลูกค้า
ครับ
ไม่ใช่ลูกค้าคือหมายถึงว่าเป็น FC ทุกท่านเลยนะครับผม ขอบคุณมากพี่
ครับ
โอเค ได้เลยทานน้ำก่อนครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราอธิบายต่อ <laughs> ก็คือ ก็ดีใจครับพี่ที่พี่ เหมือนเราก็เป็นคนมีธรรมะธรรมโมเหมือนกันเนาะ
บอย ครับ
นะครับพี่ก็รู้จักสมเด็จพระจารย์โตอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ ความรู้สึกที่ นับถือพระอาจารย์โตอะไรบ้างไหมครับผมหมายว่ามีปาฏิหาริย์บ้างหรือเปล่าหรือว่ามีสิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเดิมของผมเดิมทีผมก็ห้อยอยู่นะแต่เป็นพระอาจารย์โตเหมือนกันแต่เป็นวัดบางขุนพรหมอะครับ
ครับ อ๋อผมโอเคก็ถือว่าเป็นสมเด็จพระอาจารย์โตเหมือนกันครับผม
ครับ ผมก็สวดชินบัญชรด้วยนะสวดวันพระ
โอ้ดีมากเลยครับ
ทุกวันพระครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
นั่นแหละครับผมสวดทุกวันนะทุกวันพระครับ
ยอดเยี่ยมเลย ยอดเลยครับผมเองก็นับถือท่านเพราะว่าโดยหลักๆเลยครับพี่ชายผมอ่ะ เขาให้พระผมมาตอนอายุ25เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนี่แหละ
ครับ
ผมก็เลยมีความรู้สึกดีๆที่พี่ชายมอบให้ผมก็เลยพอทำงานปุ๊บใช่ไหมครับก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมาตลอดเรื่อยๆเลยแล้วก็เช่าพระที่วัดระฆังเก็บไว้เรื่อยๆนะครับพอมาถึงวันหนึ่งเนี่ย ผมก็อยากจะ ส่งมอบ ต่อแบบนี้จากพี่ชายเนี่ยให้กับคนที่ผม
ครับ
คิดว่าเรามีธรรมะเหมือนกันนะครับผมก็อยากสืบทอดเขาเรียกคำสั่งสอนพระพุทธศาสนาเนาะ
ครับ ครับ
นะพี่จริงๆพระพุทธจารย์โตท่านก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกหลานเราใครก็รู้จัก ผมก็เลย คิดว่าท่านนี่แหละเหมาะกับเป็นสื่อกลาง นะครับ
ครับ
เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาทางอ้อมไปด้วยกัน
ครับ
นะครับผม ก่อนหนุ่มจะมอบพระทุกครั้งหนุ่มก็ต้องมีอธิบาย FC นิดนึงเกี่ยวกับ พระนะครับผมว่า บล็อกเนี่ยเป็นพิมพ์อะไรที่จะมอบให้นะครับผมแล้วก็ พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์น่ะตอนนี้มีกี่รุ่นก็คือตอนนี้มีทั้งหมด8รุ่นนะครับขออนุญาตไล่เร็วๆเลยก็คือ100ปี108ปี118ปีนะครับเสา5รุ่นแรกนะครับแล้วก็รุ่น122ปีแล้วก็เสา5รุ่น2นะครับแล้วก็
ครับ
รุ่น214ปีชาตการและรุ่นปัจจุบันเลยเพิ่งสร้างเสร็จเพิ่งส่งมอบไปเดือนสิงหา
151
ล่าสุดครับผมรุ่น151ปีถึงพูดผิดนะฮะรุ่น151ปี เพิ่งส่งมอบไปเมื่อ12สิงหาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน
ครับผม
นะครับที่พระเทพท่านมาเป็นประธานในพิธีด้วยแต่จริงๆอ่ะพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์เนี่ยพิธีใหญ่ทุกครั้งอยู่แล้วมีพระเกจิอาจารย์มาสวดให้เนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยไม่ต่ำกว่า100องค์
ครับ
นะครับ ก็ คู่ควรกับ การเก็บรักษาไว้ให้ลูกหลานมากๆเลยเอาละหนุ่มมาเปิดดูนะครับว่า รุ่น ตากล้องครับ รบกวนมาดูใกล้ๆนิดนึง เมื่อตอนเช้าเนี่ยที่เราส่งมอบให้พี่อู๊ดไปเนาะ เราส่งมอบไป เรียบร้อยแต่เราเป็นบอกเรื่องลักษณะของพิมพ์ทั่วไปพิมพ์ภาพรวมที่มีจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับเสียนจรดซุ้มนะฮะนะครับมีเขียงแรกแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้เราจะดูบล็อกแล้ว บล็อกเราจะให้ดูเป็นบล็อกแรกก่อนเลยเพราะวันนี้เราไปแจกพระตอนออกคิดว่าเราน่าจะบอกได้ทุกบล็อกครบทุกบล็อก นะครับอันนี้เราเป็นอธิบายเรื่องของบล็อก แขนจุด แขน6จุดแล้วกันเนาะถ้าแขน6จุดเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยนะครับ นะ ก็จะมี จุดที่แขนมีใต้รักแร้นะครับมีจุดไข่ปลาใต้รักแร้นะครับ1นะฮะ นะครับแล้วก็เอาที่หลักๆเลย แขนตรงนี้จะมี6จุดนะครับขออนุญาตใช้นิ้วนะฮะเนี่ยครับเนี่ยเราจะเห็นเม็ดเรียงกันเนี่ยทั้งหมด6เม็ด นะครับเด่นๆเลยนะครับแล้วก็มีเม็ดจุดไข่ปลาตรงเส้นพระทิพย์ตรงนี้นิดนึง
ครับ
นะครับ ไข่จุดไข่ปลาจะซ้อนกันเป็น2เม็ดเห็นไหมครับ
ครับ
เนี่ยอันนี้คือบล็อก เสียนโตแขน6จุด เดี๋ยวเราไปมอบให้ FC เนี่ยรอบหน้าเราก็จะอธิบายบล็อกต่อไปคือบล็อกซุ้มกระหนกเราก็ฝากเพื่อนๆ FC เนี่ยกดไลค์กดติดตามด้วย
ครับ
จะได้ทราบบล็อกกันนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะส่งมอบ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ช่วยส่องให้นิดนึงฮะแตกลายงาโอ้โหนี่แตกสวยด้วยนะครับอันนี้แตกแบบหินอ่อนเลย นะครับเมื่อเช้าก็สวยนะอันนี้ก็สวยอีกนะครับให้เพื่อน FC ดูนะครับ สวยไหมฮะเนียนตาไหมเนียนตาเนาะนะครับซุ้มตามแบบฉบับเลยเนาะนะครับเนียนตานะมีจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับผมนะถูกต้องเลยนะครับ เฉียงล่างแบบนี้นะครับมีเส้นพระอาทิตย์เหมือนกันนะครับ เนาะอ่ะหันมาดูตายางว่าชัดหรือเปล่าวาบ โห ปลาระฆังชัดแจ๋วเลยนะครับเป็นพระแท้ดูง่ายอย่างนี้เรียกแท้ตาเปล่านะครับถ้าภาษาเซียนนะครับผม
ครับ
โอเคแหละแต่ทีเนี้ยผมมีเซอร์ไพรส์ คนที่จะมอบพระองค์นี้จริงๆแล้วเป็นเซียนน้อยวัดระฆังก็คือแฟนผมเองนะครับเดี๋ยวผมจะสลับกล้องกันมาแล้วให้เขาเป็นคนส่งมอบให้กับทาง
ครับ
พี่บอย
ครับ
นะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวส่งมอบพี่บอยมาจับให้ โอเค
ครับ ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอให้
ครับผม
คุณหนุ่มแล้วครอบครัวคุณหนุ่มจงมีแต่ความสุขความเจริญครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ครับผมครับ
เองก็ขออาราธนาบุญญาบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับในวันนี้นะครับบุญกุศลที่ได้ทำแล้วก็พี่ก็มอบให้มาเนี่ยผมขอให้มอบให้กับลูกค้าผมทุกท่านเลยที่นะครับมาเช่าพระกับหนุ่มนะฮะแล้วก็หนุ่มก็นำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ย มาบอกต่อบุญอย่างเงี้ยเพื่อสืบทอดศาสนากันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าพี่นำไปให้ ลูกพี่หรือ พี่ชายพี่หรือน้องพี่เนี่ย เขาก็ต้องมีความคิดเหมือนผมที่ผมได้มาจากพี่ชายเหมือนกันคืออยากจะสืบทอดพระพุทธศาสนาไปแบบนี้นะครับผมงั้นผมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับผมครับ
พี่บอยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกล เจอผู้คนมากมายหลายหลาก อยู่แค่เพียงข้ามวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจาก ต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกันก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไหร่ยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา